ที่นี่คือต้าเหลียนโรงแรมปราสาท และพนักงานที่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้
您是在网上。
มารีวิวห้องที่เราอยู่ก่อนเลยคืนนี้ที่ วันนี้เรานอนห้อง1127เข้าไปเลย เข้ามาถึงในห้องประตูก็จะมีบอกว่า อยู่ชั้นอะไร ทางหนีไฟไปทางไหน ประตูแรกจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสามารถ เปิดไปเห็นห้องนอนได้ด้วย ห้องอาบน้ำจะแยกกับห้อง ชักโครก ถ้าเรามองจากข้างนอกเนี่ย ชักโครกจะปิดอยู่ แต่พอเปิดประตูปุ๊บ ชักโครกจะเปิดขึ้นมา อัตโนมัติ วันนี้เราเลือกเป็นห้อง วิวทะเล ซึ่งก็จะทำให้เห็น สะพานของ Dalian นะ ที่เนี่ยคือดีมากเพราะว่า มีน้ำขวด ให้เยอะมากกว่าที่อื่นมากๆเลย น่าจะมีเป็น10ขวดอะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตู้ เปิดยาก ตู้แล้วก็มีเซฟให้ด้วย มีร่ม ส่วนฝั่งนี้ จะมีชุดนอน ชุดคลุมอาบน้ำให้ ห้องก็ถือว่าโอเคแล้วก็สะอาดมาก นี่วิวทะเล แล้วเราจะไป ชั้น 5 กัน อันที่ดีของที่นี่สำหรับเราคิดว่าคือ เขามีหมอนให้บนเตียง4ใบเลยไม่ต้องขอ เป็นหมอนขนเป็ด4ใบ นี่เราลงไป ชั้น 5 ก่อนละกัน ชั้น 5 เนี่ยจะเป็น สวน วันนี้ก็น่าจะดอกไม้บานแหละ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชั้น 5 กันแล้ว ปีนี้ดอกไม้บานช้ามาก ตรงนี้คือสะพานกลางของต้าเหลียน ซึ่งมีความยาวประมาณ 6.8 กิโลเมตร ถ้าเรานอนที่โรงแรม The Castle เนี่ยนะ ก็จะเห็น สะพานนี้ ทั้งสะพานเลย ซึ่งตอนแรกเริ่มที่สะพานเริ่มสร้างเนี่ย ชาวบ้านไม่ค่อยพอใจนะ เพราะว่า ชาวบ้านซื้อบ้านข้างทะเลเนี่ยก็อยากจะได้ ชาวบ้านซื้อบ้านข้างทะเลเนี่ยเขาก็อยากจะได้แบบวิวทะเล แต่พอ มันมีสะพานปุ๊บก็เหมือนกับ มีอะไรข้ามผ่านทะเลไป ชาวบ้านก็ไม่ค่อยพอใจ แต่ว่าตอนเนี้ยสะพานนี้กลายเป็น สะพานที่ใช้สัญจรหลัก ของต้าเหลียนสะพานหนึ่งเลย
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะกลับโรงแรม จริงๆแล้วโรงแรมมีรถ buggy ให้จากข้างใต้โรงแรม ก็คือต้องเดินเข้าไป ในเขตบริเวณโรงแรม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งโทรหาโรงแรมแล้วเขาก็จะ ส่งรถตู้ลงมารับ นี่ก็กำลังจะถึงทางเข้าโรงแรมแล้ว
感谢使用滴滴专车，请携带好随身物品。
อ้าว อย่าลืมของบนรถนะจ๊ะ 谢谢
不用谢，再见。
再见。ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมกันแล้ว เขาบอกว่าทางเข้าจนถึงข้างบนโรงแรมเนี่ย ประมาณแค่500 เมตร มันแม้ว่ามันจะดูไกล พอมาถึงทางเข้าโรงแรมปุ๊บ เราก็จะเจอ พนักงานต้อนรับอยู่ข้างหน้าเลย ทางซ้ายเป็น reception ทางขวาก็เป็น reception แล้วก็ถ้าเราสั่งของมากินเนี่ย แบบสั่งไหว้ไม้มา ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ด้านซ้าย เป็นห้องอาหารตอนเช้า
นี่คือห้องอาหารของโรงแรมปราสาทที่ต้าเหลียน เข้ามาก็จะเป็นทางนี้ แล้วก็เดินเข้ามา มีขนมอะไรให้เรากินบ้าง ช็อกโกแลต แยม ขนมปังปิ้ง
ไข่หอยนางรม
煎蛋，来一个煎蛋。
走。
啊，两个煎蛋。
没有问题。
没有。啊，OK。酸奶。
你好，有什么需要？
嗯，不是呀，只来拍照一下。这个是อะไรข้าวโพด ว่า แพนเค้กด้วย ขนม
ปิดไว้ แต่นี่เป็นตัวอะไร
หมูไก่
หมูไก่
อืม
ไก่ก่อนนะ
วันเสาร์อาทิตย์อะนอกจากจะคนเยอะกว่าแล้วอะ โยเกิร์ตอันเนี้ยเขาจะมาเป็นกล่องเหมือนกับที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าวันธรรมดาจะมาเป็นแบบนี้ แล้วพอคนเยอะกว่าวันเสาร์อาทิตย์อะถ้าเกิดมาถึงปุ๊บอะ พนักงานอะ จะเป็นคนพาเราไปที่โต๊ะก็คือ จะเลือกโต๊ะให้เราเอง แต่ว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ย คนน้อยแล้วเราก็สามารถเลือกโต๊ะเองได้ว่าเราจะนั่งตรงไหน ห้องนี้คือห้องที่เราจองเนี่ยเป็นห้องวิวทะเล แล้วเขาก็จะเห็นเป็น สะพานที่ยาวที่สุดของต้าเหลียน สะพานหลักของต้าเหลียนเรา ซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะเปิดไฟไม่เหมือนกัน หันหน้าไปทางนู้นดีกว่า